ตัวไหนเบาสุด
เขาบอกว่าตัวไหนเบาสุดคะแต่ละรุ่นอ่ะพี่เพนมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหน
เขาบอกว่าเป็นรองเท้าใช้ซ้อมที่เร็วที่สุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชเพนนะคะ
อีฟค่ะ
ค่ะ สวัสดีชาววิ่งไหนดีทุกคนนะคะ วันนี้เราแบบมีหัวข้อ topic hot
ยอดฮิต
เหรอ ยอดฮิตขนาดนี้เนาะ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานี่เองค่ะก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือว่าเอ๊ะยังเอ๊ะสงสัยนะพี่เพนเรามาเริ่มจากรุ่นแรกกันเลยก่อน
จริงๆทุกคนเข้าใจว่ามันคือ
กันเลยดีกว่า
Next Percent Next Percent คือตัวนี้ ตัวนี้คือ Alpha ตัวนี้คือ Tempo แต่จริงๆทั้ง 3 ตัวคือ Next Percent หมดนะคะ ตัวนี้เรียกว่า Vaporfly Next Percent ตัวนี้
Alpha Fly Next Percent กัน
Alphafly ใช่ ส่วนตัวนี้ล่าสุดเลย Tempo Next Percent
น้องใหม่ล่าสุด
ค่ะเรามาเริ่มกันที่คำถามกันดีกว่า พอดีว่าไปวิ่งมาแล้วก็ได้ยินแบบคนพูดว่าตัวนี้เบาสุด ถามอีฟก่อนเลย ตัวไหนเบาสุด
เขาบอกว่าตัวไหนเบาสุดคะคนที่พี่ได้ยิน
เขาก็บอกว่าตัวใหม่เบาสุด แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ Vaporfly Next Percent เบาที่สุด ตัวนี้รองลงมา ตัวนู้นก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าหนักที่สุด
หนักที่สุด
ด้วยความที่ว่าตัวเนี้ยมันมีแค่แผ่นคาร์บอนอย่างเดียว แต่ตัวเนี้ยมันมีตัวคาร์บอนแล้วก็เป็น Zoom X แล้วก็ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา มันเลยทำให้มันหนักขึ้น
พ อด
ตัวนี้ก็ด้วยความที่ว่ายางมันเยอะทำให้มันทน มันเป็นโฟม React ด้วย มันก็เลยแบบหนักกว่าชาวบ้านเขา
อย่างนี้แล้วแต่ละรุ่นอ่ะพี่เพนมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหน
อย่างที่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยออกมาไม่พร้อมกัน ฉะนั้นเป้าหมายของแต่ละรองเท้าเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้มีทั้งใช้ในวันซ้อมทั่วไปแล้วก็วันแข่ง
เราเริ่มจากคู่นี้เลยไหมคะ
คู่นี้ใหม่สุด เขาบอกว่าเป็นรองเท้าใช้ซ้อมที่เร็วที่สุด ฉะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบกับรองเท้าแข่ง
อ๋อเขามีเน้นมาแล้วว่าใช้ซ้อม
มันคือรองเท้าซ้อม ใช่ แต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ อยากมีรองเท้าคู่เดียว
ค่ะ
แล้วก็มีงบประมาณที่จำกัด
ใช้แข่งได้ด้วยไหม
ใส่แข่งได้
ใช้แข่งได้
นะคะ เป็นรองเท้าที่ใช้ฝึกการออกแรงหน้าเท้า
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นรองเท้าซอฟต์เนี่ยเขาก็เลยผลิตออกมาให้มันมีความทนทานกว่าตัวอื่น
ถึกบึกบืนกว่า
หนักกว่านิดหน่อย แต่ว่ามันทำให้เราออกแรงได้มากขึ้น พอเราไปใช้รองเท้าที่มันเป็นรองเท้าแข่ง เราก็สามารถออกแรงเท่ากัน แต่มันไปได้ไกลกว่า
ซึ่งก็คือ
อย่าง พวกนี้
สองคู่นี้
นะคะ ตัว Vaporfly Next Percent ออกมาก่อน 1 ปี ฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนมือถือรุ่นอัปเกรดที่
อัปเกรดมาเป็นตัวนี้เป็น
เป็นตัวนี้ใช่ก็คือแข่งเหมือนกัน
Alpha Fly
ตัวธงเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เร็วกว่านิดนึง
ถ้าจะซื้อรองเท้าแข่งก็เลือกเอา
ถ้ามีตังก็ไปให้สุด
จิ้มไป ถ้าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาก็ไปให้สุด
ไปทางนี้เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ กว่าจะไปพวกนี้ได้ก็ต้องเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน่องเอ็นร้อยหวายข้อเท้าให้แข็งแรงด้วย
ค่ะอีฟอยากให้พี่เพชรลองแบบเปรียบเทียบหรือว่าแบบพูดถึงประสบการณ์การใช้งานของตัวพี่เองว่าเอ้ยมันเด้งแตกต่างกันยังไง
คือรองเท้าที่ใช้แข่งเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาผลิตมาเพื่อให้มันดีดเด้งแล้วก็ผ่อนแรงเรามากกว่า
อืม
ด้วยความที่ว่ามันเบากว่า มันก็เลย เด้งกว่าชัดเจน อีกอย่างหนึ่งคือตัว Tempo เนี่ย
ค่ะ
มันมี ZoomX แค่ครึ่งเดียว
อ๋อน้อยกว่า
แต่ตัวพวก Next Percent หรือเป็น Alphafly 2 ตัวเนี่ย มัน ZoomX เต็มตัว
อืม
ฉะนั้นมันจะเด้งได้มากกว่าด้วยตัวเนื้อโฟมมันอยู่แล้ว พอมันน้ำหนักน้อยกว่าเนี่ย เราก็จะผ่อนแรงมากกว่า เวลาวิ่งก็จะรู้สึกว่า เอ้ย แตะเราไปเลย แตะเราไปเลย soft แรง สามารถวิ่งได้ต่อเนื่องนานกว่า ด้วย pace เดียวกัน ก็ไปได้ไกลกว่า เพราะแรงยังไม่หมด
แล้วสำหรับประสบการณ์ส่วนตัวของพี่เพชรในการใช้งานทั้ง3รุ่นนะคะเป็นยังไงบ้าง
คือต้องเกริ่นก่อนว่าเพนจะใช้ตัว Next Percent มาตั้งแต่แรก ตัวเนี้ยด้วยความที่ว่าหน้าเท้าเนี่ยกับตัวช่วงกลางเนี่ยมันค่อนข้างกว้าง มันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราวิ่งเรารู้สึกสบาย
อืม
แต่พอมาเป็นตัว Alphafly เนี่ยด้วยความที่ว่าตรงกลางมันทำมาให้มันกระชับมากขึ้นนะคะ แล้วก็ส้นเท้าที่มันสูงขึ้นนิดนึง ข้อเท้าช่วงที่เราพักไปเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรง พอกลับมาวิ่งก็รู้สึกว่ามันโคลงเคลงนิดนึง แต่มัน ค่อนข้างดีดกว่าชัดเจน
อืม
พอมาลองใช้ตัวเนี้ยวันแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าหงุดหงิดกับตัวเองแบบอะไรหนัก
<laughs> เสียงดัง
เสียงดังป๊อกป๊อกป๊อกเราก็อ๋อ Tempo ไงเขาตั้งใจมาให้เราเคาะจังหวะ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วมันคือรองเท้าที่ผลิตออกมาเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยฝึกการออกแรง ถ้ามันยังดังแสดงว่าเราออกแรงผิด
แสดงว่า
เราไปทิ้งเราไม่ได้แตะเรายกเลยนะคะ เหมือนเราฝึกแล้วว่าเราจะต้องใช้แรงในการส่งแรงจากปลายเท้า เราไปใช้ตัวที่มันเป็น racing มันก็จะออกแรงได้ดีกว่า
แล้วก็ความสูงของรองเท้าอ่ะพี่เพนคนที่แบบข้อเท้าไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยอย่างอีฟก็เป็นนะจังหวะที่วางเท้าข้อเท้า
balance
balance ไม่ค่อยดีก็ต้องระวังเนาะในการใช้งานเพราะว่ามันค่อนข้างสูงขึ้นมาเยอะ
ใช่ ก็เป็นข้อแนะนำแล้วกันนะคะสำหรับคนที่อยากจะใช้รองเท้าให้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้ได้นานลดอาการบาดเจ็บเนี่ย
อืม
ก็ไปสร้างความแข็งแรงของข้อเท้าเอ็นร้อยหวาย แล้วก็รวมถึง หน้าแข้งนะคะ
ค่ะ
อีกอย่างนึงก็คือ balance ของเท้าเนี่ย วางเท้าไปปุ๊บ บิดซ้ายบิดขวาแสดงว่าข้อเท้าเราไม่ค่อย stable ไม่ค่อย balance สำหรับวิธีที่เราจะใช้เสริมสร้างความแข็งแรงของข้อเท้านะคะเอ็นร้อยหวายเนี่ยก็คือทำพวก
อืม
single deadlift หรือว่าพวกยืนบน BOSU ball หรือว่าทำการยืดเขย่งนะคะทำให้ข้อเท้าเราแข็งแรงได้ แล้วก็พวกเอ็นร้อยหวายเราก็จะแข็งแรงมากขึ้น
อืม อืม
การยืดเหยียดก็สำคัญนะคะ ก็ยืดข้อเท้าด้วย เพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ยข้อเท้าก็จะมีการบิดบ้าง บางทีเราวิ่งไปเนี่ยพลิกไม่รู้ตัวก็มี
เสริมสร้างความแข็งแรงไปด้วยจะได้ใช้งานรองเท้าอย่าง
ได้นานขึ้น
เต็มประสิทธิภาพนะคะค่ะและนี่ก็คือประสบการณ์การใช้งานของเราเนาะพี่เพชรในรองเท้า3รุ่นยอดฮิตจาก
ใช่ค่ะ
Nike นะคะที่แบบ
ที่มีแบบ คนสงสัยถามกันเยอะ
คนใช่มีคำถามว่าอันนั้นยังไงอันนี้ยังไงเราก็มาไขข้อข้องใจในแบบของเรา
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรองเท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนเนี่ย ตัวท็อปตัวแข่งเขาผลิตมาเพื่อให้แข่ง ฉะนั้นวันซ้อมเนี่ยถ้าเรารองเท้าแข่งเราก็จะไม่ได้ฝึกออกแรงนะคะ ฝึกการใช้งานกล้ามเนื้อในส่วนที่เราต้องใช้ซ้อมเนาะ ฉะนั้นเลือกใช้รองเท้าให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ จะดีกว่าจะพัฒนาได้ดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆเนาะ
มีสาระใช่ไหม
ก็มีนิดนึงแล้วกัน <laughs> ลองดูค่ะลองเลือกดูว่าอาจจะไม่ต้องใช่แบรนด์นี้ก็ได้เนาะพี่เพน
ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าคู่ไหนเราก็สามารถเลือกลองใช้ได้นะคะ
ตามจุดประสงค์ของเราเนาะแล้วก็การซ้อมวิ่งของเราจะพัฒนายิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนและวิ่งไหนดีต้องลาไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่
พบกัน
<laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เขาจะรองเท้าไหมนี่ ไม่ <laughs>